สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเพื่อนบ้านเราสักนิดนึงแน่นอนนะครับว่าเราเนี่ยมีประเด็นกับทางกัมพูชาค่อนข้างเยอะ แล้วก็คือความขัดแย้งเนี่ยมันไม่ใช่แค่น้อยๆ ถ้าเกิดว่าพูดกันในกลุ่มโซเชียลแล้วมันไม่มีแรงกระเพื่อม คุณอยากจะพูดอะไรก็พูดไปครับผมเพราะว่าในกลุ่มโซเชียลเนี่ยอาจจะมีไม่กี่คน แต่ว่าในกลุ่มโซเชียลนั้นถ้าเกิดว่ามันมีการแชร์มีการโพสต์แล้วก็ส่งผลถึงระดับประเทศเนี่ยทำให้เกิดความขัดแย้งกันอันนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับผมอย่างที่เราทราบว่ามันเยอะมันระดับประเทศแล้วใครๆก็รับรู้กันแล้ว แน่นอนครับนอกจากกัมพูชาก็ยังมีลาว แต่ต้องบอกว่าลาวเนี่ยน้อยกว่าเยอะมากจากถ้าเกิดพูดถึงตอนรองประธานมวยลาวพูดครั้งนั้นก็ไม่มีอะไรหมดไม่มีอะไรอีกเลย แต่ดันไปพูดช่วงที่มีกระแสคนคนเดียวเท่านั้นครับแล้วอาจจะมีคนอื่นโซเชียลลาวบ้างพูดตามบ้าง ก็มีเล็กน้อยแต่ว่าต้องบอกว่าน้อย เพียงแต่ว่าคนไทยก็พูดถึงนิสัยคนลาวเหมือนกันว่าไม่ค่อยน่าไว้ใจนะ <laughs> อะไรประมาณนี้เขาไม่ได้เห็นเราเป็นพี่น้องหรอกก็ว่ากันไปนะครับก็คือมันก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย ถ้าเกิดว่าทางคนของเขามาทำงานในประเทศไทยแล้วมาแบบไม่ถูกต้องก็ว่ากันก็คือต้องก็ผลักดันกลับหรือว่ากันไปตามกฎหมายเลยว่าผิดถูกยังไง แต่ที่แน่ๆคือหลายคนก็ทราบดีว่าคนลาวเนี่ยชอบมาเที่ยวเมืองไทย โดยเฉพาะ จังหวัดอุดรธานีนะครับเหตุที่ว่าก็คือบ้านเขาเนี่ยห้างปิดเร็วแล้วก็ห้างเนี่ยถึงเป็นระดับใหญ่ของเขาแต่ว่ามันก็คือเทียบกับระดับเล็กๆของเรานั่นเอง โดยข่าวก็ออกเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนเขาก็บอกว่าคนลาวแห่ช้อปปิ้งห้างพักก็คือก็แห่ช้อปปิ้งห้างดังๆต่างๆ แล้วก็พักโรงแรมดังด้วย แล้วจังหวัดที่มากันบ่อยเลยนะครับ เท่าที่ดูข่าวเก่าๆก็คืออุดรธานีคึกคักกันเลยทีเดียว ดันยอดขายดีดกลับถึง 70-80% โอ้โห เยอะมากๆเลยทีเดียวครับ โดยนางสาวพรสมนินสะอาดผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอุดรพลาซ่า ผู้บริหารศูนย์การค้ายูดีทาวน์โรงแรมโมโคและศูนย์ประชุมนานาชาติมณฑาทิพย์จังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าปัจจุบันกำลังซื้อภายในศูนย์ยังไปได้ดี มีลูกค้าทั้งคนไทยและต่างชาติจากสปป.ลาวเข้ามาใช้บริการกว่า 10,000 คนต่อวันโอ้โหเยอะมากๆครับ ขณะที่ยอดขายเริ่มกลับมาประมาณ 70-80% เมื่อเทียบกับก่อนโควิด ถือว่ายังไม่ปกติแต่สูงกว่าช่วงโควิด ปัจจุบันทางศูนย์มีการจัดโปรโมชั่นตลอดและตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ได้เปิดตลาดถนนคนเดินมาเสริมด้วยเพื่อให้คนมาช้อปปิ้งและก็ขายของแหมเข้าทางเลยครับ เขาก็บอกอีกว่ายอดขายตอนนี้ถือว่าดีกว่าช่วงโควิดเยอะมาก แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันซึ่งช่วงวันศุกร์และเสาร์จะมีลูกค้ามาใช้บริการคึกคัก แต่โดยเฉพาะคนลาวที่มาเยอะมากทั้งมาเที่ยวมาช้อปปิ้งและมาพักที่โรงแรมของเราคิดเป็นสัดส่วนเกือบ 30% ที่เข้ามาพักโรงแรม และเรากำลังจะหารือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ดูตลาดเวียดนามลาวกัมพูชาจะทำโปรโมชั่นร่วมกันเพื่อดึงคนลาวและเวียดนามเข้ามาพักโรงแรมโดยคิดค่าห้องราคาพิเศษจาก 1,856 ต่อคืนเหลือ 2,556 และได้บัตรมูลค่า 100 บาทซื้อสินค้าในศูนย์อาหารนางสาวสมพรก็กล่าวไว้ แล้วก็กล่าวต่อครับว่าแม้ค่าไฟจะปรับตัวสูงขึ้นมากแต่บริษัทยังไม่มีนโยบายปรับขึ้นราคาปรับขึ้นค่าบริการหรือค่าเช่าแต่อย่างใดแต่ถ้าต่อไปรับภาระไม่ไหวอาจจะต้องมีการพิจารณาใหม่ส่วนการที่รัฐบาลใหม่จะมีการขึ้นค่าแรง 450 บาทต่อวันนั้นหากมีการลดค่าไฟให้หรือลดภาษีให้กับผู้ประกอบการถือว่ายังพอรับได้แต่ถ้าขึ้นค่าแรงอย่างเดียวส่งผลกระทบแน่นอนเพราะเจอทั้งค่าไฟและก็ค่าแรงโอ้โหก็หนักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ